สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้สอยดาวการกุศลวัดหนองบัววราราม วันนี้เริ่มวันแรกครับพาท่านชมของรางวัลครับมากมายนี่พัดลม
ตีสายไฟเด้อ
พัดลมครับ247 ตัวครับพัดลม247 ตัวพาพี่น้องไปเบิ่งครับของรางวัลเริ่มแล้วครับวันนี้ครับ นี่พัดลมครับพาท่านดูของรางวัลมากมายพาพี่น้องเบิ่งของรางวัลหน่อยครับท่านใดที่ชมคลิปอยู่กดไลค์กดแชร์ครับมาเบิ่งของรางวัลเด้อนะครับมาร่วม สอยดาวการกุศล พัดลม มากมายครับ247 ตัวเฉพาะพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มากมายครับพี่น้องเริ่มให้ความสนใจครับหลายท่านที่เริ่มสอยดาวกันแล้วครับ วันนี้วันที่ 8 เมษายนวันเริ่มนะครับผู้ใดที่มาเที่ยวงานก็อย่าลืมครับการฉลองศาลาการประเรียนวัดหนองบัววรารามครับงานจริงก็10 11 12นะครับวันที่ 10 มีวงดนตรีคอนเสิร์ต อีสานมิวสิกวันที่ 11 วงดนตรีวีรพลไลท์แอนด์ซาวด์วันที่ 12 ระเบียบวาทศิลป์ครับและวันนี้เปิดสอยดาวก่อน 2 วันวันที่ 8 วันที่ 9 เปิดก่อนนะครับมาชมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ หม้อหุงข้าวพี่น้องหม้อหุงข้าวครับกระติกน้ำมันพัดลมพัดลมโอ้ยมากมายพี่น้องพัดลมพัดลมเยอะแยะมากมาย หลายอย่างหลายอย่างนะครับบัตรราคา 20 บาทเท่านั้นครับ ของรางวัลมากมายพี่น้องพาพี่น้องยางเบิงของรางวัลครับ มากมายครับท่านใดที่นี่นะครับ ส่วนของเล็กๆน้อยๆก็เยอะหมอนก็มี นะครับนี่เครื่องใช้ฟ้ามาของใส่ในครัวเฮียนก็หลายเด้นะครับพาพี่น้องยางเบิงนี่ผ้าห่มผ้าห่ม ผ้าห่มใหญ่ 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 ครับ ไม้ถูพื้นหมอหนึ่งหมอหนึ่งพี่น้องหมอหนึ่งป้าโอ้นี่หมอหนึ่งนะ นี่หมอหนึ่งครับหมอหนึ่งเริ่มแล้วหมอหนึ่งเริ่มหมอหนึ่งหลายแล้ว เตานี่เตา กระติก นี่ผ้าถุง ผ้าถุงนี่เครื่องจักสาน เครื่องจักสานเครื่องจักสาน ครับเครื่องจักสาน เยอะมากมายครับ พี่น้องเดินครับ นี่ครับ ของรางวัลสอยดาวครับเชิญครับมาร่วมสอยดาวการกุศล บัตรราคา 20 บาทมีคณะกรรมการ ส่วนคณะกรรมการด้านของตรงนี้นี่คือของสอยดาวของสอยดาวครับ บัตรราคา 20 บาทนะครับ มีจักรยานมีจักรยานครับ จักรยานครับ ท่านได้ชมจักรยาน เครื่องซักผ้า ของใหม่ครับของใหม่ ชัดปะครับชัดเย็นปะเครื่องซักผ้าจักรยานไปดู ไปดูนะครับ
พอเลย ไปบอกเชียงไฟเขามาเปิดไหม
ทีวีจอใหญ่ครับ 50 นิ้ว แบบสมาร์ททีวี นี่จอใหญ่ครับ รางวัลใหญ่นะครับ ก็ไปชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ